สะเกษนะคะมีการเรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อที่จะจัดระเบียบแล้วก็เร่งขับเคลื่อนการค้าการลงทุนตลาดเมืองใหม่ช่องสะงำค่ะ นายสุริยะอมรโรจน์วรวุฒิรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวภายหลังเรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อสรุปสถานการณ์การพัฒนาเพื่อการค้าการลงทุนตลาดเมืองใหม่ช่องสะงำว่าทางจังหวัดได้ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดระเบียบและขับเคลื่อนการพัฒนาการค้าการลงทุนตลาดเมืองใหม่ช่องสะงำซึ่งตอนนี้มีผู้ประกอบการร้านค้าได้ย้ายเข้ามาค้าขายในตลาดเมืองใหม่ช่องสะงำเกือบเต็ม 100% แล้วโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 400 ยูนิตส่งผลทำให้ทำการค้าการขายนั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติประชาชนพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาก็ได้เข้ามาซื้อสินค้าด้วยความสบายใจตอนนี้เหลือเพียงผู้ประกอบการบางรายนะคะที่ยังจัดเก็บพื้นที่ไม่เรียบร้อยเนื่องจากผู้ประกอบการแต่ละรายมีสินค้าเป็นจำนวนมากซึ่งจะต้องสร้างโกดังเก็บสินค้าและให้ผู้ประกอบการทำการเช่าเก็บสินค้าคาดว่าอีกสักระยะคงจะแล้วเสร็จแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ